การออกกำลังกายไม่ได้ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าการออกกำลังกายช่วยเพิ่มพลังสมองของเราด้วยเช่นกัน ในตอนนี้ครับอาหารสมอง 6 โมงเย็นกับ The BookTeller ได้นำความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่มีผลดีต่อสมองมาให้กันฟัง ซึ่งเรื่องราวนี้ครับมาจากหนังสือ 12 กฎทองของคนใช้สมองเป็น ซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับสมองไว้อย่างมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ความรู้เกี่ยวกับสมองที่เราควรรู้และเข้าใจหน้าที่ของมันครับ ซึ่งหากเราเข้าใจแล้วเราสามารถใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณฟังคนไหนอยากฟังสรุปของหนังสือเล่มนี้กันแบบเต็มๆนะครับ ก็เข้าไปฟังตามลิงก์ใต้คลิปหรือลิงก์แนะนำก็ได้นะครับ ในเรื่องราวของการออกกำลังกายช่วยเพิ่มพลังสมองนั้นมันจะทำได้ดีจริงหรือไม่ครับ นักวิทยาศาสตร์ที่สงสัยในเรื่องนี้ก็ตั้งสมมุติฐานที่ว่า คนที่มีสุขภาพดีเยี่ยมที่ออกกำลังกายบ่อยๆ จะมีความสามารถในการคิดที่แตกต่างจากคนที่มีสุขภาพแย่ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือเปล่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนที่มีสุขภาพแย่ๆหันมาดูแลร่างกายของตัวเอง เพื่อหาคำตอบในเรื่องนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ศึกษาวิจัยกันมานานหลายปีครับ โดยวิจัยจากคนแก่ที่อายุพอๆกัน ซึ่งบางคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างดีครับ เขาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทานอาหารที่ดี พักผ่อนให้เพียงพอ แต่สำหรับบางคนครับร่างกายก็ย่ำแย่ปล่อยให้ตัวเองทรุดโทรมไม่ออกกำลังกายเลย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ครับก็พบเรื่องสำคัญที่สามารถแบ่งออกเป็น 6 คำถาม 6 เรื่องดังนี้ครับ คำถามข้อที่ 1 คือปัจจัยใดที่สามารถทำนายว่า เมื่อเราแก่ตัวไปเราจะเป็นอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้ครับนักวิจัยได้ค้นพบว่าตัวแปรสำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการแก่ชราของคนเรา คือรูปแบบการใช้ชีวิตแบบนั่งนั่งนอนนอนนั่นเองครับ เขาบอกว่าคนที่ออกกำลังกายคนที่ขยับร่างกายแอคทีฟอยู่เสมอ จะสามารถเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจและหลอดเลือดได้ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลันและโรคหลอดเลือดสมอง เพราะฉะนั้นครับแน่นอนว่าคนที่มีการขยับร่างกายออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้พวกเขานั้นมีสุขภาพที่แข็งแรง เรื่องนี้จึงนำไปสู่คำถามข้อที่2ครับว่า แล้วคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี คนที่ออกกำลังกายบ่อยๆ พวกเขาจะมีความคิดที่ตื่นตัวมากกว่าจริงหรือไม่ นักวิจัยได้ทำการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่ามานานหลายปีหลายชั่วอายุคนเลยนะครับคุณฟังครับ และผลที่ได้ก็ออกมาเหมือนกันครับ นั่นคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหรือออกไปตลอดชีวิตเนี่ยนะครับช่วยเพิ่มความสามารถด้านการคิดได้อย่างน่าประหลาดเลยทีเดียว เทียบกับคนที่นั่งนั่งนอนนอนคนที่ไม่ค่อยขยับเขยื้อนร่างกายอะไรเลยนะครับคนที่ active ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับจะทำผลงานได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความจำระยะยาวการใช้เหตุผลการเพ่งความสนใจการแก้ไขปัญหาการทำสมาธิหรือการทดสอบเชาวน์ปัญญา คนที่มีการเคลื่อนไหวระดับต่ำหรือคนที่ชอบนั่งนั่งนอนนอนเนี่ยนะครับควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราซะนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็นำไปสู่คำถามข้อที่3อีกเลยครับว่าหากคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเลยสุขภาพแย่กำลังกายก็ไม่ออกนะครับหากพวกเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยครับอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะพวกเขาจะสามารถมีสมองที่ดีขึ้นได้หรือไม่นักวิจัยได้รวบรวมบรรดาผู้สูงวัยจอมเฉื่อยชากลุ่มหนึ่งครับมาประเมินพลังสมองจากนั้นก็ให้พวกเขาปรับนิสัยให้มีการออกกำลังกายแล้วประเมินสมองอีกครั้งก็พบว่าความสามารถด้านการคิดทุกรูปแบบของผู้สูงอายุกลุ่มนี้หวนกลับคืนมาอีกครั้งครับหลังจากที่ได้ทำกายบริหารเป็นเวลา4เดือนนอกจากนั้นครับนักวิจัยยังได้ทดลองเจาะไปที่กลุ่มเด็กวัยเรียนครับโดยให้เด็กๆวิ่งจ็อกกิ้งอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง ครั้งละ 30 นาทีผลปรากฏเมื่อผ่านไป 12 อาทิตย์ครับก็พบว่าความสามารถด้านการคิดของพวกเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สรุปนะครับว่าการออกกำลังกายนอกจากร่างกายของเราจะแข็งแรงแล้วนะครับยังมีผลทำให้ทักษะด้านความคิดหรือสมองได้รับการพัฒนาไปด้วยคำถามข้อนี้จึงนำไปสู่คำถามข้อที่4เลยครับว่าหากการออกกำลังกายมันดีแบบนี้แล้วการออกกำลังกายทุกๆประเภทจะให้ผลแบบเดียวกันหรือไม่และเราต้องออกมากแค่ไหนถึงจะได้ประโยชน์จากมันหลังจากผลการศึกษาครับนักวิจัยก็พบว่าเราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายมากนักก็ได้ครับแค่พยายามเดินบ่อยๆใน1อาทิตย์สมองก็ได้รับประโยชน์แล้วแหละครับ นั่นแหละครับเบสิกง่ายๆเลยครับคุณฟังครับร่างกายของคนเราการเดินมันมีประโยชน์มากๆเขาบอกว่าแม้แต่คนขี้เกียจนะครับแค่ได้ขยับตัวขยุกขยิกเดินไปเดินมาก็ได้รับประโยชน์มากกว่าคนที่นั่งเฉยๆไม่ยอมเคลื่อนไหวร่างกายเลยครับเพราะสมองและร่างกายของเราถูกออกแบบมาให้ขยับร่างกายครับแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายแล้ว แต่บางคนนะครับบอกว่าโอ้ยไม่มีเวลาออกเป็นจริงเป็นจังเลยแหละครับ ก็ใช้เวลาว่างๆเดินบ่อยๆนะครับอย่างนั่งทำงานนานๆก็พยายามขยับยืดเส้นยืดสายออกไปเดินบ้างก็ได้นะครับผู้เขียนบอกว่าทุกครั้งที่เราออกกำลังกายไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ทำให้สมองตื่นตัวได้และหากมีการฝึกให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยนะครับก็ยิ่งส่งผลต่อกระบวนการคิดมากขึ้น แน่นอนครับว่าแต่ละคนก็มีแนวออกกำลังกายที่แตกต่างกันออกไป แต่ที่เราเหมือนกันก็คือ หากเราหักโหมมากเกินไปมันก็ส่งผลเสียทั้งร่างกายและสมองเช่นกันนะครับ การออกกำลังกายมันดีก็จริง แต่มากไปก็ไม่ดีนะครับทำแบบพอดีพอดีครับ ช่วยให้สมองนั้นดีไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้จึงนำไปสู่คำถามข้อที่ 5 ครับว่า การออกกำลังกายช่วยรักษาโรคสมองเสื่อม และโรคซึมเศร้าได้หรือไม่ มีรายงานวิจัยนะครับสรุปได้ว่าการออกกำลังกายยามว่างช่วยลดความเสี่ยงในการป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมได้ครึ่งหนึ่ง โดยวิธีทำกายบริหารดูจะเป็นวิธีที่ได้ผลมากๆเลยนะครับ และยังช่วยลดการเป็นอัลไซเมอร์ได้มากกว่า 60% เลยทีเดียว เขาบอกว่าอย่างเช่นเราเดินแค่วันละ 20 นาทีนะครับ เราก็สามารถลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้ถึง 57% และแน่นอนครับสำหรับโรคซึมเศร้า ผลสรุปได้ว่าผู้ป่วยซึมเศร้าและโรควิตกกังวลนะครับ จะได้รับประโยชน์จากการออกกำลังกายในทันทีและในระยะยาวครับ และนอกจากนั้นยังมีประสิทธิภาพพอๆกันทั้งชายและหญิงด้วยนะครับ ยิ่งเราออกกำลังกายนานขึ้นเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้นครับ จนจิตแพทย์หลายคนนะครับแนะนำให้ผู้ป่วยของเขานั้น หันมาออกกำลังกายไปด้วยระหว่างที่เข้าโปรแกรมบำบัดฟื้นฟู โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงและผู้สูงอายุนะครับจะได้รับประโยชน์มากเป็นพิเศษ และทั้งนี้ครับคุณฟังครับ นักวิจัยยังศึกษาไปถึงการออกกำลังกายที่สัมพันธ์ต่อผลการเรียนของเด็ก จึงเกิดคำถามข้อที่ 6 ครับว่า การออกกำลังกายสามารถช่วยให้ผลการเรียนของเด็กๆ ดีขึ้นได้หรือไม่ ผลการวิจัยพบว่าเด็กที่มีร่างกายแข็งแรงครับจะสามารถแยกแยะสิ่งเร้าที่ตามองเห็นได้เร็วกว่าเด็กที่เฉื่อยชา ชอบนั่งนอนๆอยู่เฉยๆนะครับ และพวกเขายังมีสมาธิดีกว่าจดจ่อนานกว่า ผู้เชี่ยวชาญยังบอกนะครับว่าเด็กๆจะให้ความสนใจกับเนื้อหาการเรียนได้ดีกว่า เมื่อพวกเขาได้ขยับตัวครับ พวกเขาจะมีสมาธิในการเรียนนานขึ้น และพวกเขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น เคารพตัวเองมากขึ้น รวมถึงหดหู่วิตกกังวลน้อยลงด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับอาจจะบอกได้ว่าการออกกำลังกายขยับร่างกายเป็นปัจจัยอย่างหนึ่ง ในการพัฒนาสมองของเด็กๆ เช่นกันครับทำไมการออกกำลังกายมันดีแบบนี้เลยครับคุณฟังครับ เพราะเวลาที่เราออกกำลังกายนะครับ มันจะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นมีช่องทางการเข้าถึงออกซิเจนและอาหารได้มากขึ้นครับ เลือดก็จะไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มปริมาณเลือดในสมองส่วนที่เรียกว่า dentate gyrus ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของฮิปโปแคมปัสนั่นเองครับ ที่มีบทบาทช่วยให้เรานั้นสร้างความจำได้ดีขึ้น และการออกกำลังกายครับคุณฟังครับยังช่วยกระตุ้นสารเร่งการเจริญเติบโตของสมองที่เรียกว่า BDNF ซึ่งสารตัวนี้นะครับช่วยบำรุงเซลล์ประสาทให้อ่อนเยาว์แข็งแรง และยังช่วยส่งเสริมการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ๆขึ้นอีกด้วยครับ งานวิจัยส่วนใหญ่นะครับยังเชื่อว่าสารตัวนี้ช่วยบรรเทาความเครียด และพัฒนาความจำของเราได้ดีด้วยแหละครับ แม่คุณฟังครับการออกกำลังกายการขยับร่างกายมันดีต่อสุขภาพใจและสุขภาพสมองกันจริงๆนะครับพอผมเล่าแบบนี้แล้วครับคุณฟังครับผมเองก็อยากลุกเลยครับขอตัวนะครับลุกไปขยับร่างกายออกกำลังกายสักหน่อยพบกับสาระดีๆจากหนังสือน่าอ่านและบทความดีๆเป็นประจำนะครับขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller ครับ The BookTeller เป็นที่ที่รวมเหล่าคนรักหนังสือรักการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองให้เป็นในแบบที่ดีขึ้นครับ แล้วพบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ